คุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจความเชื่อมั่นของผู้บริโภคไปสำรวจกำลังซื้อของผู้บริโภคในสินค้าชิ้นใหญ่ๆอย่างอสังหาริมทรัพย์นะครับอย่างบ้านคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยในเวลานี้ประชาชนมีกำลังซื้อในสินค้าเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนไปติดตามจากรายงานครับ
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของไทยได้รับแรงกดดันจากการเมืองเช่นเดียวกันกับภาคธุรกิจอื่นๆ ดังนั้นงานมหกรรมบ้านและคอนโดในครั้งนี้จึงเป็นความหวังของผู้ประกอบการที่จะกระตุ้นความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยให้กลับมาพร้อมกับการรักษาระดับการเติบโตของภาคอสังหาริมทรัพย์ของประเทศด้วย ในปีนี้ผู้จัดงานเองคาดหวังว่าจะสามารถดึงยอดขายได้ประมาณ 3,000 ล้านบาท โดยแผนการขยายเส้นทางของรถไฟฟ้าหลายๆสายและการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำในหลายพื้นที่ที่ยังดำเนินอยู่ต่างเป็นความหวังสำคัญที่จะกระตุ้นให้ที่อยู่อาศัยขยายตัวได้ในภาวะที่ผู้ซื้อยังไม่มั่นใจเช่นนี้และล่าสุดการลดดอกเบี้ยลงอีก 0.25% ของกนง.ก็เป็นอีกความหวังหนึ่งของผู้ประกอบการที่จะกระตุ้นกำลังซื้อที่อยู่อาศัยในปีนี้ได้อีกแรงแม้ในมุมมองของผู้ประกอบการจะมองว่ากระสุนในครั้งนี้จะออกฤทธิ์ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพราะบรรยากาศในประเทศยังถูกปกคลุมจากความขัดแย้งทางการเมืองอยู่
กนง.ลดลงนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ซื้อบ้านนะครับแต่ว่าก็ต้องดูว่า ตัวดอกเบี้ยเนี่ยมาช่วยแค่ไหนเพราะจริงๆแล้วจังหวะนี้ออกมาตรการลดดอกเบี้ยนี่เป็นสิ่งที่ดูแล้วเหมือนดี แต่ว่าบังเอิญมันมีปัจจัยมาครอบงำก็คือเรื่องการเมืองเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้กระตุ้นอย่างรุนแรง นะครับจริงๆแล้วปกติลด 0.25% เนี่ย จะช่วยในการผ่อนชำระของลูกค้าได้ประมาณ 2% คือหมายความว่าเขาเท่ากับว่าเขาลดค่าผ่อนชำระลงไปได้ 2% เลยนะฮะแต่ว่าก็อันนี้ก็จะช่วยทำให้คนซื้อมีกำลังซื้อมากขึ้นนะฮะแต่ว่าปรากฏว่าตอนนี้ภาวะมันมีอย่างอื่นเข้ามากระทบด้วย นะฮะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เหมือนอาจจะออกฤทธิ์ ออกผล ไม่เต็มที่
สอดคล้องกับผู้บริหารธนาคารกสิกรไทยที่ระบุว่าในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาอัตราการปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยลดลงหากเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งเป็นผลมาจากความกังวลต่อสถานการณ์การเมืองในประเทศอย่างไรก็ตามเชื่อว่าการลดดอกเบี้ยจะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อที่อยู่อาศัยได้ระดับมากขึ้นจากการเร่งโอนเพื่อปิดยอดประจำไตรมาส
อสังหาริมทรัพย์เนี่ยในช่วง 2 เดือนแรกก็มีการชะลอตัวไปพอสมควรนะครับ แต่ก็หวังว่าในเดือนมีนาคมนี้ซึ่งเป็นปกติจะเป็น season ซึ่ง developer จะมีการเร่งซื้อเร่งขายเร่งโอน เพราะว่าเป็นช่วงที่ปิดไตรมาสนะครับ ปกติ ในช่วงปิดไตรมาสอย่างเช่นเดือนมีนาเดือนมิถุนาเดือนกันยาเดือนธันวาก็จะมีการเร่งซื้อเร่งขายเร่งโอนกันนะครับ ก็เดือนนี้เราตั้งเป้าไว้จะขยายตัวถึง 5,000 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะดูว่า มีสามารถทำได้ตามเป้าหมายหรือไม่ ซึ่งใน 2 เดือนแรกเราก็ต่ำเป้าอยู่ประมาณสัก 10% ในมุมของการปล่อยสินเชื่อเพิ่มนะครับ
ส่วนผู้ที่มองหาที่อยู่อาศัยจากการสอบถามพบว่าผู้ซื้อส่วนใหญ่ยังไม่มั่นใจต่อสถานการณ์เศรษฐกิจและการเมืองในขณะนี้เพราะกังวลว่าอาจจะมีผลต่อรายได้ที่จะนำมาผ่อนชำระเงินกู้ทำให้ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อ
เรื่องภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองที่มันยังวุ่นวายอยู่ตอนนี้มันมีผลกระทบต่อการตัดสินใจซื้อบ้านของ
ก็มีผลเหมือนกันครับ ครับผมก็เหมือนกับว่ามันอาจจะทำแบบว่า plan ที่เคยคิดไว้ก็มีการชะลอไปบ้าง ครับผมอะไรที่แบบว่าคาดว่าจะภายในปีนี้หรืออะไรเงี้ยก็มีแบบว่าต้องการให้มันแบบค่อนข้างแน่นอนก่อนว่าโอเคชัวร์เราจะไหวไหมอะไรอย่างนี้ด้วยก็คือเป็นเรื่องของแบบทางการเงินหรือเรื่องของแบบการดูแลอื่นๆการจัดการบริหารจัดการ ครับผม
หมายถึงเรื่องของ รายได้ที่อาจจะมีผลต่อการส่งค่างวด
ครับผมก็มีเกี่ยวเนื่องกันหมดครับผมทั้งแม้ว่าคนที่จะเป็นพนักงานทำการทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็จะเป็นเรื่องของทำบริษัทเรื่องอะไรความมั่นคงก็อาจจะชะลอกันไป
ถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะ หาเงินได้ทันช่วงที่มีผลกระทบกับการเมืองตรงนี้อะค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะแน่นอนอะไรกับชีวิตตรงกับการทำธุรกิจอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ครับ
ที่ผ่านมาตอนนี้ก็มีผลกระทบอยู่ค่ะก็เลยคือที่มองไว้อะคือเรา มองเอาไว้เพื่อที่จะคิดว่ามันสามารถที่จะ เดินไปข้างหน้าได้ไหมราคาตรงนี้ราคาเท่าไหร่จะมาสอบถามสืบถามดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเราจะได้วางแผนว่าเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตยังไงต่อวางแผนต่อยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
นอกเหนือจากการตัดสินใจซื้อบ้านจะชะลอตัวแล้วในส่วนของธุรกิจรับสร้างบ้านเองก็ได้รับผลกระทบด้วยโดยนายวิสิตโมนัยพงศ์นายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านยอมรับว่าในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาความต้องการสร้างที่อยู่อาศัยลดลงไปบ้างจากความไม่มั่นใจของลูกค้าแต่อย่างไรก็ตามเชื่อว่าตลาดรับสร้างบ้านจะฟื้นตัวกลับมาได้เร็วเพราะลูกค้ารับสร้างบ้านส่วนใหญ่เป็นดีมานด์ที่เกิดขึ้นจริง นอกจากงานมหกรรมบ้านและคอนโดแล้วใครที่กำลังมองหาบริษัทรับสร้างบ้านก็สามารถแวะมาหาข้อมูลได้ในงาน Home Builder นะครับซึ่งจะจัดขึ้นไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมนี้เช่นกันอัครเดชประมูลสินถ่ายภาพอาทิตย์คุสิตา Money Channel รายงาน